ขอต้อนรับสหายชาวนาซีวิงทุกท่านด้วยนะครับ ข่าวนี้นะครับทาง TOYOTA เขาบอกว่าพร้อมแล้วนะฮะ ที่จะเลือกเครื่องยนต์ดีเซล HYBRID ในปีหน้า ซึ่งทางผู้ผลิตรถยนต์เองนะครับก็ยืนยันมาแล้วว่าจะเป็น HYBRID แบบอ่อน TOYOTA ออสเตรเลียนะครับบอกว่าเทคโนโลยี 48 โวลต์ใหม่เนี่ยจะช่วยปรับปรุงในเรื่องของการประหยัดน้ำมันประมาณ 10%นะครับ และจะเปิดตัวในรุ่น SR5 Double Cab 4x4 และ Road Double Cab 4x4 ในครึ่งแรกของปี 2024 นี้ เทคโนโลยี HYBRID 48 โวลต์เนี่ยจะจับคู่กับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ 2.8 ลิตรนะครับ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ประกอบไปด้วยส่วนเพิ่มเติมฮะแบตเตอรี่ขนาด 48 โวลต์ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็ก และส่วนประกอบอื่น ๆ ทาง TOYOTA บอกว่าเทคโนโลยีนี้นะครับจะมีระบบหยุดและสตาร์ทเครื่องยนต์ขณะเดินเบา ลดเสียงรบกวนแรงสั่นสะเทือนและความกระด้างลง ใครที่ใช้เครื่องดีเซลอยู่ครับก็น่าจะรู้ว่าเครื่องดีเซลนั้นมันเสียงดังขนาดไหนนะฮะ รวมถึงมันมีความสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ด้วย มาถึงตรงนี้นะครับอยากให้ฟังกันดีๆ ชัดๆนะฮะ ทาง TOYOTA ระบุว่าความสามารถในการขับขี่ทางวิบากหรือออฟโรดเนี่ยและความสามารถในการลากจูงจะไม่ได้รับผลกระทบในทางลบ แต่อย่างไรก็ตามนะครับที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นของเทคโนโลยีตัวนี้นะฮะอาจทำให้น้ำหนักของการบรรทุกลดลง ซึ่งแน่นอนครับในการใช้แบบระบบ HYBRID เข้ามานะฮะมันจะต้องมีน้ำหนักของตัวแบตเตอรี่นะครับตัว generator แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะบวกกับน้ำหนักของรถยนต์เข้าไป แล้วก็บวกกับน้ำหนักของเครื่องยนต์เข้าไปด้วยนะฮะมันก็จะเพิ่มน้ำหนักให้รถมากขึ้น โดยทาง TOYOTA ออสเตรเลียก็กล่าวประกาศว่ารายละเอียดต่างๆ ของตัวรถเนี่ยจะมีเพิ่มเติมก็ต่อเมื่อรถนั้นมาถึง นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดจากทาง TOYOTA ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีการยืนยันมาแล้วจากผู้ผลิตรถยนต์นะฮะว่า ปิกอัพรุ่นใหม่นะในปี 2024 ของทาง TOYOTA เนี่ยจะมีระบบ HYBRID แบบอ่อน